ครับมาดูผลงาน2วันนะไม่ได้ลงพระเลยนะเนี่ย องค์แรกนะครับเป็นหลวงปู่ทวดปี2524นะครับณกลางนิยมนะฮะพร้อมกรอบเงิน เลี่ยมกรอบเงินยังดีนะครับ หลวงปู่ทวดปี24นะฮะกำลังแรง หน้าเล็กนิยมสุดนะครับ ปี24มาพร้อมกรอบเงินสวยๆเลยนะครับ มาพร้อมกรอบเงินเอาไป 4,500 บาทนะครับ 4,500 บาท หลวงปู่ทวด24ปี2524ณกลางนิยมสุดนะฮะ เหรียญหลวง ปู่แสนนะครับหลวงปู่แสนอายุ109ปี2559นะครับพร้อมกรอบเงิน หลวงปู่แสนเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ2440นะเลขนี่เป็นเลขโค้ด เลข number 2559 240259หลวงปู่แสนนะครับเอาสัก1,000นะครับเอา1,000พระเลี่ยมกรอบเงินยังหนานะ เอาคิดแค่กรอบอย่างเดียวเอา1,000นะฮะ1,000เจ้าสัวหลวงพ่อแพรนะครับเนื้อเงิน เจ้าสัวหลวงพ่อแพรเนื้อเงินเอาไป800 บาทนะครับ800 บาท เจ้าสัวพ่อแพรเนื้อเงิน800 บาท สมเด็จหลังยันนะครับสมเด็จหลังยัน สมเด็จหลังยัน สมเด็จหลังยัน คล้ายๆหลวงปู่เผือกเลยเนี่ย แต่หาข้อมูลไม่เจอแปลก เอาไป600แล้วกันเอา600ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่านะครับน่าจะต่ำกว่า 2,500 นะฮะ สภาพใช้ ปิดตาเนื้อตะกั่วเก่า เอา500แล้วกันนะเอา500 บาท เหรียญปิดตาหลวงพ่อตาบนะครับวัดมะขามเรียง ปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียง ปิดตาหลวงพ่อตาบวัดมะขามเรียงเอา800 บาทนะครับ ลูกอมนะเขาเรียกลูกอมนะลูกอมชุบรักนะพอกอะไรนะลงรักนะ ลงรักเป็นเนื้อผง เป็นเนื้อผง ลักล่อนหมดแล้วนะครับ เอาสัก700นะ700 บาท ปิดตาเนื้อผง นะปิดตาเนื้อผง เลี่ยมคลาสสิกมากนะพระเก่ามากนะฮะเลี่ยมเป็นประกบหน้าหลังแบบนี้นะยุคเก่าเลยนะครับ และเนื้อออกเหลือง เก่านะ เก่ามาก เอา 1,500 นะครับเอา 1,500 ปิดตา 1,500 บาท สมเด็จ หลังยัน สมเด็จหลังยัน สมเด็จหลังยันอันนี้เอาสัก600แล้วกันนะ หลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวด เป็นเหมือนกล่องไม้ขีดนะครับกล่องไม้ขีดกักไม้ขีดหลวงปู่ทวด กักไม้ขีดหลวงปู่ทวด เอาไป600นะ600 บาทใครรู้ที่จัดได้เลยนะครับ ปิดตาวัดทรัพย์ลำไยหลวงพ่อกวยปิดตาวัดทรัพย์ลำไยปี43พิมพ์ใหญ่นะครับหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะฮะ องค์นี้สวยนะครับพร้อมเลี่ยมกันน้ำ หนังยันชัดๆเลย มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำ 1,500 บาทนะครับใครสั่งไว้ มาแล้วนะแต่จำไม่ได้นะครับใครสั่ง ปิดตาวัดคลองทรายหลวงปู่หมุนปลุกเสกนะครับ ปิดตาวัดคลองทรายหลวงปู่หมุนปลุกเสกองค์นี้เนี่ย เป็นเนื้อแก่ มวลสารนะครับมวลสารเยอะมากนะฮะเป็นเนื้อ เป็นปกติจะเจอแต่เนื้อขาวนวลนะแต่อันนี้เป็นออกเป็นแบบ แก่มวลสารนะครับจะหายากนะฮะ ออกไปทางน้ำตาลแล้วน้ำตาลปี๊บแล้ว คลองทรายนะเนี่ยมวลสารเยอะจริงนะองค์นี้นะเข้ม เป็นสีน้ำตาลเลย เอาสัก 1,000แล้วกันนะเอา1,000ขอบมีกระเทาะนะแต่ว่าด้านหน้าเนี่ยไม่มีผลนะครับเลี่ยมก็ไม่เห็นแล้วนะฮะ ขอบพระมีกระเทาะหน่อยหนึ่งด้านนี้นะนิดเดียวนะด้านสัน นะแต่ตรงนี้ไม่มีอะไรนะปกตินะครับ เอา1,000ฮะ แหวกม่านพิมพ์เล็กนะแบบแหวกม่านข้างเม็ดพิมพ์เล็กนะครับ วัดซับลำไยปี43นี่องค์นี้พิเศษติดจีวรมาด้วยนะฮะ พระเนี่ยหายากมากนะพิมพ์เนี้ยตัวจริงนะครับตัวปลอมนี่เยอะเยอะมากนะ ตัวนี้หาพระพิมพ์เนี้ยหายากนะของเก๊เยอะมาก นี่ตัวจริงนะตัวจริง มีบินหน่อยนะเอา500 บาทแล้วกันนะ ใครหาอยู่ก็ มาแล้วนะฮะเอา500 บาท นางกวักคุณแม่ชีบุญเรือนเนื้อดินวัดสารนาถนะครับเอา700 บาท ทันคุณแม่ปลุกเสกนะครับออกวัดสารนาถ2499นะครับ นางกวักคุณแม่ชีบุญเรือนเอา700 บาท เหรียญหลวงปู่แหวนปี16เหรียญหลวงปู่แหวนปี16หลวงปู่แหวนปี16สวยๆเลยเอา1,000นะครับ 1,000 บาท เหรียญ รุ่นแรก หลวงพ่อวง หลวงพ่อวงวัด ปริวาสนะครับวัดปริวาสหลวงพ่อวงวัดปริวาสที่ทำเสือนะเสือแพงมากนะครับเสือ หลวงพ่อวงเนี่ยสุดยอดแล้วนะฮะเสือโลหะประสบการณ์สูงนะฮะ อันนี้เป็นเสืออันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะของหลวงพ่อนะครับ ขี่เสือนะ เอาสัก800นะครับ800 บาท สวยๆลุ้งๆเลยนะ ใครสนใจก็ทักไลน์มานะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ